เขายายเที่ยง ถ้าเรามาตอนบ่ายจะเป็นเขายายบ่ายหรือเปล่านะ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่เขาใหญ่ครับ และเดี๋ยวผมจะไปเขายายเที่ยงครับ เดี๋ยวเราไปเขายายเที่ยงกันทุกคน ไปเจอกันที่เขายายเที่ยงครับ เห็นปะครับ มีกังหันลมอยู่ตรงนู้นน่ะ โอ้โห ไป เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นกันนะ นี่นะครับ ทางขึ้นเขายายเที่ยงครับ เนี่ย มันก็ไม่ได้ชันอะไรมากมายนะครับ ขับรถขึ้นได้สบายๆ เพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่เขายายเที่ยงครับ เนี่ยดูดิ จอดรถแล้วก็เจอเลยกังหันอันใหญ่นี่ตั้งอยู่ตรงนี้เลย ไป เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกัน
ที่เขายายเที่ยงอ่ะเขามีจักรยานให้เช่าด้วยนะเพื่อนๆ 40 บาทต่อชั่วโมงครับ ถ้าปั่น 1 คน ถ้าปั่น 2 คนก็ 80 บาทต่อชั่วโมงครับ มันจะมีทั้ง 2 แบบนะ ถ้ามาที่เขายายเที่ยงอ่ะไม่ปั่นจักรยานนี่ก็ถือว่าพลาดเลยนะ มันบรรยากาศดีมากแหละเพื่อนๆ ว่าแล้วเราก็เช่าจักรยานมาปั่นกันเลยไปเพื่อนๆไปปั่นเที่ยวกันนะถ้าใครขี้เกียจปั่นจักรยานเขาก็มีรถกอล์ฟนะ ชั่วโมงละ 300 แหละ ถ้าเราจะเอาแค่ครึ่งชั่วโมงก็ 200 บาทนะเพื่อนๆผมลืมบอกไปใครที่จะมาเช่าจักรยานนะ ให้รีบมาเช่าเลย เพราะว่าถ้ามาหลังจาก 4 โมงครึ่งหรือ 5 โมงไปแล้วอะจักรยานอาจจะไม่มีพอให้บริการนะเพื่อนๆ บอกไว้ก่อนตรงนี้นะ
ผมเช่าจักรยานมาคันละ 40 บาทครับ ไปครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานด้วยกัน โอ้นี่ดูวิว วิวสวยมากฮะ
เขายายเที่ยง แต่อย่ามาตอนเที่ยงนะเพื่อนๆ ถ้ามาตอนเที่ยงอ่ะเพื่อนๆก็อาจจะเกียมได้ แนะนำว่าให้มาตอนเช้าหรือมาตอนเย็นเลยนะ เวลาที่แนะนำก็คือช่วงเช้าก็น่าจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นอีกฝั่งหนึ่งนะ ช่วงเย็นก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกในฝั่งของเขื่อนลำตะคอง เป็นวิวที่สวยมากๆเลยอ่ะเพื่อนๆ ที่นี่นะช่วงเวลาช่วงเช้าก็น่าจะได้วิวสวยอีกแบบหนึ่ง แต่พอดีผมมาช่วงเย็นในช่วงประมาณ 4 โมงเย็น 5 โมง 6 โมง ก็จะได้วิวพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดินแล้วนะเพื่อนๆ ลมก็เย็นสบายนะในช่วงเดือนธันวาคมที่ผมมา
อ้าว มาคนเดียวเหรอ
แฟน มึงต้องมาตอนพระอาทิตย์ตก
อ๋อพระอาทิตย์ตกอ่ะ
มันจะสวย มันจะได้รูปแบบว่าแดงเลย
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
เขายายเที่ยง
อ้าวแต่เราไม่ได้มาตอนเที่ยงอ่ะต้องเรียกอะไรอ่ะ เขาต้องเขายายบ่ายดิ
เขายายบ่าย
ข้างล่างนี่ก็คือถนนหมายเลข 2
เขายายเที่ยงอยู่ที่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา หรือว่าจังหวัดโคราชนั่นเอง อยู่ห่างจากโคราชก็ประมาณ 70 กิโลเมตร หรือว่าประมาณ 1 ชั่วโมง ที่นี่ก็เป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆอีกแห่งหนึ่งเลยนะเพื่อนๆ ด้านบนตรงเนี้ยมองเห็นวิวเขื่อนลำตะคอง และก็กังหันลมยักษ์ได้อย่างชัดเจน เดิมตรงเนี้ยเป็นป่าก่อนที่ชาวบ้านจะมาอยู่กันทุกวันเนี้ย ใครที่มีเวลาเยอะๆนะ เราก็สามารถนั่งรถ2แถวนะไปผายายเที่ยงได้เลย ซึ่งเขาก็มีบริการอยู่ตรงใกล้ๆกับจุดเช่าจักรยานของเขายายเที่ยงที่อ่างเก็บน้ำตรงนี้แหละ แต่เสียดายผมมีเวลาน้อยไปนิดนึง ไว้โอกาสหน้าผมจะพาไปผายายเที่ยงกันนะ กังหันลมก็มีทั้งหมด 14 ต้นนะ ใช้สำหรับปั่นกระแสไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าลำตะคอง แน่นอนว่าความพิเศษของที่เนี้ยเป็นพื้นที่ที่มีพลังลมดีที่สุดแห่งหนึ่งของไทยเลยแหละ ช่วงที่ผมมาเป็นช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย ลมเย็นมากๆเลยเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆมากันเลยอะ
วันนี้ที่นี่อากาศดีมากครับ ลมโกกเย็นสบาย <laughs> ถึงแม้ว่าแดดจะจ้าครับ แต่ว่าก็มีอากาศที่เย็นครับ ภูมิน่าจะอยู่ที่ประมาณ 29-30 มาปั่นจักรยานที่นี่ครับ ชิลมากเลย เฮ้ย ตรงนั้นสวยดีว่ะ เขาใหญ่อะตรงมุมนู้น มันเหมือนมีหมอกจางๆอะนะ สวยดีนะ เป็นสันเขาก็ดีเลย ลมเย็นนะ ขนาดแดดจ้านะ แต่ลมเย็นนะ
ก็มาถึงช่วงท้ายของคลิปนี้แล้วนะเพื่อนๆ ก็เหมือนเดิมนะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆ ชีวิตมันก็เหมือนการเดินทางนั่นแหละเพื่อนๆ สนุกบ้าง หลงบ้าง แต่สุดท้ายเราก็ต้องไปให้ถึงปลายทางกันอยู่ดีนะ แล้วคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันนั้น ก็ไว้ติดตามกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันอีกนะ ไว้เจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ